เขมรตามเงาไทยจริงๆ อยากมีเหมือนไทย เคลมแม้แต่กระทั่งตลาดร่มหุบของไทย สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนครับสำหรับเรื่องนี้นะครับก็ได้ไปเจอคลิปคลิปหนึ่งนะครับในกลุ่มที่มีคนมาโพสต์ถึงตลาดของเขมร ซึ่งตลาดนะครับมันก็ดูเหมือนจะปกติไม่ได้มีอะไรพิเศษ นอกเหนือจากนี้ แต่สิ่งที่มันไม่ปกตินะครับที่ในมุมมองของคนดูนั่นก็คือ เขมรนะครับมีการวางขายของที่รางรถไฟ ทั้งที่บริเวณพื้นที่นั้นนะครับก็มีตั้งเยอะ แต่ว่าไม่ไปวางขาย ชาวเน็ตไทยของเรานะครับจึงมองว่าเขมรคิดจะเคลมตลาดร่มหุบของไทยหรือเปล่า ไม่เพียงแต่ชาวเน็ตนะครับ ผมเองก็มองว่าเขมรคิดจะเคลมตลาดร่มหุบของไทยหรือเปล่า ซึ่งมันก็มีลักษณะการวางขายที่คล้ายๆกัน แต่ว่าที่ไทยของเรานะครับเป็นพื้นที่ที่มีจำกัดมีน้อยนิด เขาจึงไปวางขายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผักผลไม้ วางขายตรงบริเวณข้างรางรถไฟ ซึ่งตลาดร่มหุบหรือว่าตลาดแม่กลองของไทยเรานะครับ ก็เป็นสถานที่ที่มีเอกลักษณ์พิเศษจากการตั้งอยู่บนรางรถไฟในจังหวัดสมุทรสงคราม การค้าขายที่นี่ต้องหยุดเมื่อรถไฟวิ่งผ่านเข้ามานะครับ พ่อค้าแม่ค้าจะดึงร่มและเก็บสินค้าของตนให้พ้นจากรางรถไฟ แล้วก็จะกลับมาเปิดอีกครั้ง หลังจากที่รถไฟผ่านไป มันก็ทำให้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่น่าตื่นตาตื่นใจ และก็น่าตื่นเต้นสำหรับนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกนะครับ ไม่เพียงเฉพาะนักท่องเที่ยวต่างชาติเท่านั้น คนไทยของเราเองนะครับก็ยังมีความตื่นเต้นไม่แพ้กันเลย ลักษณะตลาดร่มหุบของไทยเรานะครับ ตั้งอยู่ที่อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรสงคราม และมีอายุยาวนานนับ 10 ปี เป็นตลาดที่มีสินค้าพื้นบ้าน โดยเฉพาะอาหารทะเลสด และอาหารทะเลแห้ง มีผักมีผลไม้ และยังมีสินค้าอื่นๆ ที่เป็นสินค้าท้องถิ่นอีกด้วย เอกลักษณ์ของตลาดร่มหุบของไทยนะครับ ซึ่งลักษณะการตั้งตลาดตั้งอยู่สองฝั่งรางรถไฟที่ยังคงใช้งานอยู่ ซึ่งก็หมายความว่าผู้ขายจะตั้งแผงขายสินค้าบนรางรถไฟโดยตรง และจะมีร่มหรือว่าผ้าคลุมเพื่อป้องกันแดดและฝนด้วย การหุบร่มเมื่อรถไฟมา ทุกครั้งที่มีเสียงเตือนว่ารถไฟกำลังมา พ่อค้าแม่ค้าจะรีบเก็บร่ม และสินค้าบางส่วนในทันทีทำให้รถไฟสามารถผ่านไปได้โดยไม่กระทบสินค้าในตลาด เมื่อตัวรถไฟผ่านไปแล้ว แม่ค้าก็จะกางร่ม และจัดสินค้ากลับคืนเหมือนเดิม เวลาที่รถไฟผ่าน รถไฟก็จะผ่านในช่วงเวลาที่กำหนดไว้ทำให้นักท่องเที่ยวสามารถเช็คเวลาล่วงหน้าได้ และมารอชมช่วงเวลานี้ได้ สำหรับการเดินทางไปตลาดร่มหุบ ตลาดร่มหุบนะครับสามารถเข้าถึงได้โดยการขับรถจากกรุงเทพประมาณ 1.5 ถึง 2 ชั่วโมง หรือว่าสามารถนั่งรถไฟจากสถานีวงเวียนใหญ่ ไปยังสถานีแม่กลองได้ มีรถประจำทางและรถสองแถวที่ให้บริการจากสถานีรถไฟแม่กลอง ไปยังจุดท่องเที่ยวใกล้เคียง เช่น ตลาดน้ำอัมพวาสำหรับบรรยากาศที่ตลาดนะครับ ตลาดแม่กลองก็มีบรรยากาศที่คึกคักเต็มไปด้วยพ่อค้าแม่ค้าท้องถิ่น ที่ขายสินค้าในราคาย่อมเยาเป็นกันเอง เป็นราคาท้องถิ่น เป็นสถานที่ที่นักท่องเที่ยวสามารถสัมผัสวิถีชีวิตท้องถิ่นของชาวสมุทรสงคราม และยังได้ลองชิมอาหารท้องถิ่นที่สดและอร่อยอีกด้วย ตลาดร่มหุบของไทยเรานะครับ ก็ถือว่าเป็นเอกลักษณ์สำคัญของประเทศไทย และยังได้รับความนิยมมากขึ้นเรื่อยๆ จากนักท่องเที่ยวต่างชาติ เนี่ยนะครับ คลิปที่ผมได้นำเสนอไปแล้วนะครับ ที่เป็นคลิปของชาวกัมพูชา ได้ถ่ายบรรยากาศตลาดที่เขาจัดสรรนะครับ ซึ่งก็มันมาคล้ายกับตลาดร่มหุบของประเทศไทยเรา ซึ่งบริเวณข้างๆนะครับของประเทศเขมรก็มีพื้นที่ตั้งใหญ่ มีพื้นที่ตั้งเยอะ แต่ทำไมมาวางขายบนรางรถไฟ มันก็ต่างจากประเทศไทยของเรามาก เพราะว่าประเทศไทยของเรามีพื้นที่ที่เล็กจริงๆ เขาจึงมาวางขายบริเวณข้างรางรถไฟ ซึ่งอันนี้เขาก็มองว่าไม่ใช่เฉพาะชาวเน็ตไทยเรานะครับ ผมเองก็มองว่า ชาวเขมรเขาคิดที่จะเคลมตลาดนี้ไปจริงๆ เพราะว่ามันเป็นเอกลักษณ์ของไทยเรา ไทยเรามีอะไรเขมรก็มักจะเคลมไปเรื่อยๆนะครับ โดยไม่ได้คิดถึงผลอะไรนะครับ ซึ่งไม่ได้คิดถึงวิธีการแต่คิดถึงผลลัพธ์ของพวกเขา ซึ่งเขาก็พยายามที่จะดึงเอาวัฒนธรรมของไทยเราไปเป็นของประเทศตัวเอง อันนี้มันก็เป็นสิ่งที่มันน่าอายจริงๆนะครับสำหรับทั่วโลกได้เห็นและก็ทั่วโลกได้รับรู้ว่าเขมรมีพฤติกรรมอย่างไง เดี๋ยวเราไปฟังความคิดเห็นของชาวเน็ตไทยเรากันบ้างนะครับ ว่าพวกเขาจะมีความคิดเห็นกันยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้ มาเริ่มกันที่คอมเมนต์แรกเลยนะครับ เขาได้บอกว่า มีความจำเป็นอะไรที่จะต้องไปวางขายตรงรางรถไฟแบบนี้ หรือเสียมมีอะไรเหม็นก็ต้องมี เพราะเหม็นขาดเสียมไม่ได้มุมมองถัดมาครับบอกว่า ถ้าใครเกิดปวดท้องเข้าห้องน้ำบนรถไฟ ตอนผ่านตลาดนี้นะ อูมามิชัดๆ ถัดมานะครับบอกว่าเป็นระเบียบเรียบร้อยดีมากนะเขมรเลียนแบบไทยได้อย่างแนบเนียน มุมมองต่อมานะครับบอกว่าที่ว่างตั้งเยอะแยะทำไมไม่ไปวางขายที่นั่น มาวางขายอะไรที่รางรถไฟจะทำไปเพื่ออะไร มุมมองถัดมาเขาบอกว่า ไทยมีอะไรเขมรก็ต้องมีตาม ไม่งั้นมันจะคัน มันจะร้อน ต่อมาครับบอกว่า เวลาเขมรมาศึกษาดูงาน ก็ไม่ดูให้มันละเอียด ถัดมาครับบอกว่า ประเทศไทยมีมาเป็นร้อยร้อยปี เขมรมีเมื่อวานซืน ชาวไทยคนต่อมานะครับบอกว่า มันเลียนแบบตลาดทางรถไฟแม่กลอง สมุทรสงคราม ตลาดร่มหุบ คงมาดูงานหรือมาทำงานแล้วเอาไปทำบ้าง แต่มันไม่เหมือนก็เลยดูทุลักทุเลจริงๆ ถัดมาครับบอกว่า ที่ก็กว้างขวางจงใจเอาของไปวางไว้ที่รางรถไฟ จะได้เหมือนไทย สมองไม่สมประกอบสักคน ถัดมาครับบอกว่า ชอบใช้แรงงาน จะเลียนแบบทั้งทีแต่ชอบเหนื่อย มุมมองต่อมาครับบอกว่า นี่มันตลาดขยะชัดๆ สกปรกจริงๆ เอาไปวางบนรางรถไฟแบบนั้น ไม่โง่ไม่ใช่เหม็น ถัดมาครับบอกว่าไม่มีรถไฟมาคล่อม ให้เขมรหลบหรอก รถไฟตกรางไปแล้ว ถัดมาครับบอกว่าอย่าเอาออก เอาธงมาปัก มาปักกัน รถไฟวิ่งผ่านจะสวยงดงามมาก แนะนำนะเขมร ชาวเน็ตไทยคนต่อมานะครับ ก็ได้บอกว่าทำไรไม่เคยสมเหตุสมผล ขอให้ได้เลียนแบบ ขอให้ได้ใกล้เคียง ขอให้ได้เหมือนประเทศไทย แค่นี้แหละตัวตลก เลียนแบบตลาดร่มหุบ แต่ตลาดร่มหุบเขาวางของข้างทาง แต่เขมรเล่นวางในราง มุมมองต่อมานะครับบอกว่ามีหัวไว้กั้นหูจริงๆ ลอกการบ้านเพื่อนยังทำผิด อนาถแท้ มุมมองต่อมาครับบอกว่า อยากมีอยากเหมือนเสียมจนเป็นบ้าไปแล้ว ความคิดเห็นของชาวเน็ตไทยคนต่อมานะครับบอกว่า จะเอาให้เหมือนทุกอย่างเลยนะ ใช้สมองคิดบ้างสิ มุมมองถัดมาครับบอกว่า อยากจะทำตลาดร่มหุบอย่างประเทศไทย แต่ไม่ดูและไม่เลือกศึกษาว่าประเทศไทยเขาแค่หุบร่ม ไม่รู้ว่าประเทศไทยเขาไม่ได้ไปวางบนรางรถไฟแบบนั้น มันโง่จริงๆ ผู้นำโง่และก็อยากจะทำคอนเทนต์อวดชาวโลก ว่าประเทศเขมรก็มีแบบไทย หวังว่าจะมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวบ้างก็ดีนะ ประเทศเขมร อันนี้ฉันเอาใจช่วย มุมมองถัดมาครับบอกว่า เป็นเอามากเลยนะเขมร ไทยมีตลาดร่มหุบ เขมรเอาบ้างตามเราแน่เลย ลงทุนขนาดนี้เชียว แกล้งทำหรือว่าสร้างขึ้นใหม่ มันไม่ใช่วิถีชีวิต มันจะคงทนถาวรอะไรล่ะ ดูเขาไปกลัวมีคนจะมรณกาลี มุมมองถัดมานะครับบอกว่าเลียนแบบตลาดร่มหุบของไทย ไงล่ะ คิดเองเป็นซะที่ไหน ไอ้พวกเขมร มุมมองต่อมานะครับบอกว่ายอมเสียไม่ได้จริงๆเลยประเทศนี้ จะต้องมีให้เหมือนไทยให้ได้ แล้วมาบอก original ความคิดเห็นต่อมาครับบอกว่า มีหลักฐานบนกำแพงวัดหรือเปล่าล่ะ เอามาแสดงให้ดูหน่อย มุมมองถัดมาครับบอกว่า เวทนาจริงๆ อยากเป็นไทยใจจะขาด ถัดมาครับบอกว่า ไทยมีเขมรก็ต้องมีตามไปด้วย ต่อมาครับบอกว่า โชว์ตลาดหรือว่าโชว์ความสกปรก ตรงใจฉันเลยจริงๆ มุมมองถัดมาครับบอกว่า ตลาดร่มหุบของไทยขายของสองข้างราง เขมรกลัวน้อยหน้าวางตรงกลางระหว่างรางไปเลย มุมมองถัดมาครับบอกว่า จะทำตลาดรถไฟ ตลาดขยะทางรถไฟ มุมมองสุดท้ายของ EP นี้นะครับบอกว่า หากแม่ค้าเคยใช้บริการห้องน้ำรถไฟสักครั้ง แม่ค้าจะรู้ว่าทำไมคุณไม่ควรวางสินค้าไว้กลางรางรถไฟ เอาละครับนี่ก็คือความคิดเห็นของชาวเน็ตไทยเรานะครับ ที่พวกเขาได้มีมุมมองต่อตลาดของเขมรนะครับ ที่ได้มาวางบนรางรถไฟมาขายสินค้า เลียนแบบตลาดร่มหุบของไทย ซึ่งตลาดร่มหุบของไทยเรานะครับ ก็ไม่ได้ทำอะไรพิเรนทร์เหมือนเขมร เพราะว่าเขาได้มีการวางขายสินค้าบนข้างสองทาง บนข้างรางรถไฟนะครับ ไม่ได้ไปวางบนรางรถไฟเหมือนประเทศเขมร ซึ่งประเทศเขมรเองนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าเขาคิดยังไงถึงเอาสินค้าอย่างเช่น พวกผักผลไม้ไปวางบนรถไฟนะครับ ถ้าเคยขึ้นรถไฟนะครับ ก็จะรู้ว่าห้องน้ำที่เขาปล่อยน้ำออกมา หรือว่าปล่อยของเสียออกมา มันก็จะหล่นไปตรงนั้น ผมก็ไม่รู้ว่าความสกปรกมันจะมีมากเท่าไหร่นะครับ อันนี้เขมรก็น่าจะไม่ได้ตระหนักถึงเรื่องนี้นะครับ คนไหนฉลาดก็ลองพิจารณาดูเอานะครับ ว่าเขาฉลาดคิดมากแค่ไหนประเทศเขมร แต่ว่าคนไทยเราของเรานะครับ ฉลาดคิดจริง ๆ เพราะว่าเขาไม่ได้ไปวางบนรางรถไฟ แต่เขาวางข้างรางรถไฟแทน เพราะว่าเขาได้พิจารณาแล้วว่าถ้าวางบนรางรถไฟมันต้องสกปรกอย่างแน่นอน เอาละครับสำหรับ EP นี้ผมก็มีเรื่องราวมาฝากคุณผู้ชมเพียงเท่านี้ ถ้าใครไม่อยากพลาดคลิปดีๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ และอย่าลืมกดไลค์ไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อด้วยนะครับสำหรับ EP นี้ขอบคุณที่ทุกคนรับชมครับ